ศูนย์เกตศูนย์
ก็หน้าเราใช่ปะเราไปกำลังไปผมอยู่ตู้ประชาชน
น่าจะเข้าบ้านน่าจะเข้าบ้าน เอ่อไม่ได้เลี้ยวลงตู้ประชาชน
อยู่ถึงไหนแล้ว
ดักดักอยู่หน้าบ้านดักอยู่หน้าบ้านดัก
เลี้ยวเลี้ยวลงตู้ประชาชนเลี้ยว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 ลงตู้ประชาชนแล้ว
ดักอยู่หน้าบ้านดักอยู่หน้าบ้านดักอยู่หน้าบ้าน
ผมอยู่หน้าหน้า อยู่หน้าตู้ประชาชนเลย
มัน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 ย้อนมันย้อนมันย้อนมันย้อน มันมันขับลงมาแล้วมันติดอ่าตอนนี้อยู่ตรงเขาเขื่อน
กดจีแดงได้ไหมลุง
หาอยู่หาอยู่แป๊บนึงหาอยู่หาอยู่
จีแดงอ่ะ
สองเคสจบแคปสองเคสจบแคปสองเคสจบแคปตำรวจไล่อยู่
ขอจีแดงลุง
ขอจีแดงหน่อย
บริเวณนี้บริเวณนี้หาอยู่หาอยู่
โอเคโอเค
หน้าเราเลย
รถอะไรลุง
เอ็กซ์คลูซีฟสีเทา
ไม่เจอนะ
เคสนี้หลังเราพี่หลังเราหลังเราหลังเรา
นี่ป่ะเคเดมิกป่ะเคเดมิกป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเคเดมิกเนี่ยล่าสุดเนี่ย
น่าจะใช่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 
เลยสับเลยสับ
เมื่อกี้ก็ดักดูอยู่ไม่ขึ้นวะ
มันขึ้นไปแล้ว ดูดิมันซ่อมเปล่า มันมันข้ามเกตไปแล้วปะเนี่ย
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างใน
ขวาปะ
เออ
เออ แสดงว่ามันหลุดลงไปแล้วก็เข้าเกตเลย
เห็นปะเห็นปะเห็นปะข้างหน้าเห็นปะ
ตรงไหนลง
เอ่อเอ่อไอ้ตู้ประชาชนตู้ประชาชนตอนนี้ตรงตรง เอ่อรางรถไฟแต่ไม่รู้ไม่รู้ใครตามอยู่
ได้ดูดีก่อนนะอย่าเพิ่งยิงได้ดูดีก่อน
เอสเลยไม่รู้ของใคร
เดี๋ยวดักหน้าบ้านให้เอาไหม
ขวาเรารถใครอะ
ไดโนเสาร์ละปั๊มไดโนเสาร์ละ
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่รถลุง
ดูให้ดูให้ลุงน่าจะเป็น โอวดะปะวะ รถอะไรอะเหมือนรถประมูลเลยลุง
สองคันนะ มันมีอีกคันหนึ่งด้วย
ตามอยู่ตามอยู่
แต่บ้านมีนะแต่บ้านมีนะ แต่บ้านมีบอลเลอร์คันนึง
รถประมูลปะวะ
เขาซ่อมอยู่
เหมือนไฟท้ายเหมือนประมูลนะ
ไฟท้ายเหมือนประมูลเลยนะ
ประมูลพี่ประมูล
รถประมูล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  ตรงเหมืองรถประมูลลง
ไหนอยู่ไหนล่าสุดอยู่ไหน
เฮียดิ
เอ็นดูอยู่ที่เดิมเลยพี่มันเล่นเกตตรงนั้นล้วนเลย
มันอยู่ในเกตไอ้เคสเอ็นดูอ่ะมันหยุดนิ่งมากเว้ยไปดูหน่อย
ใช่มันนิ่งมากมันเล่นแถวกำแพง
มันเล่นเล่นเล่นแบบ ล้อล้อกำแพงอ่ะ
ผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้ผมล็อก
อาจจะมอไซค์ปะ
เฮ้ยทำไมรถมันดีดดีด
กำแพงอยู่ ใกล้จัด
หรือมันจะขับมอไซค์ไหม
ดีดจังวะ มอไซค์เหรอ
มันคือช่องลอดมอไซค์นะพี่ใช่
ลองไปดูหน่อยมันมันอาจจะเป็นช่องลอดมอไซค์อ่ะไม่ใช่เช็คได้
ถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ย
ในบ้านมัน
ใต้บ้านใต้บ้านเหรอ
ใช่ ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
น่าจะไปสอนอสองคนนะครับ
ไอ้รถประมูลประมูลเขาอยู่หน้าบ้านเรานะประมูลเขาอยู่หน้าบ้านเรา
ในบ้านในบ้านเคลียร์นะไม่มีเคส
สอนอน่าจะสองคนครับระวังด้วย
สอนอไหน
ไอ้คุกครับคุกคุกสองคนเขาโดนเจียวไปเพราะว่าอุ้ม
โอเคโอเค
เขากำลังไปช่วยเพื่อนนะเขากำลังไปช่วยเพื่อนนะแท็กแท็กสีดำอ่ะ
เจอเคส
เคสพี่มิกเล่นอยู่ในเมืองตอนนี้แถวบ้านดูไว้พี่
ใช่ไม่ใช่นี่หว่า
ผมผมนี่ผมนี่ผมนี่ผม
เฮ้ยเจอเจอเคสเล่นดูเจอเคสเล่นดูจุดเต้จุดเต้จุดเต้
พี่ยิงกันได้ทำไมอ่ะ
ประตูฟ้าประตูฟ้า
เต้กดจี
ไปหลังหลังหลังบอลเลอร์
ไปไปก่อนไปก่อน
เต้เต้กดจีแดงตอนตรงเคสโปยนะพี่
กำลังไป
เดี๋ยวเคสเล่น
ปั๊มดีจีปั๊มดีจีหล่นน้ำหล่นน้ำหล่นน้ำตามหล่นน้ำชวนหล่นน้ำร้อยหล่นน้ำร้อยหล่นน้ำร้อยรอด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 
สวยสวยเอาเอาบอลเลอร์คันนี้ก่อนดิ
คนหนึ่งปะเหลือไมกี้คันหนึ่ง
สวย
ลงไปทำ
รอแล้วใช่ปะเต้เพื่อน
พอพอลงแค่นี้พอลงแค่นั้นพอขึ้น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 
รถทิ้งดิ
ระวังชนเขานะระวังชนเขานะ ไปเข้าคู่เข้าคู่
มีมีเคสไหนอีกไหมครับ
ขึ้นแล้วนะพี่ก๊อฟ
เฮ้ยไอ้น็อตตายชุบหน่อยลงมาชุบหน่อยชุบไอ้น็อตแล้วก็เล่น
ได้ได้ได้
เออเราลงไปเล่นแทนเออ
พี่ก๊อตเดี๋ยวผมกดขาสั้นให้
ได้ได้ได้
คนครับพี่บังเหลือคนพี่ผู้หญิงอ่ะ
จริงจริง
ตายทูตาย
พี่พี่ก๊อฟตรงนู้นเลยพี่เดี๋ยวผมก๊อฟตรงนี้ให้
มีไอเธอร์อยู่หน้าคุกอ่ะ ใครใกล้คุกปะ
พี่ไม่พี่พี่อยู่พี่อยู่
ตายปะ ตายเอามานี่ตายเอามานี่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 
เอาเอาให้คนที่ไม่มีปืนอ่ะไปไปให้มันเบิกรถแล้วมึงไปอุ้มสวนเลย
โดนผมโดน
ผู้หญิงอะหายไปไหนวะ
ไม่เจอเหมือนกันพี่
เร็ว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 
ทำให้ทำให้ตายหน่อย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 
หน้าคุกยังอยู่ปะ
ได้นะคุกยังอยู่มีอะไรมาได้
เรียบหน้าคุกเมื่อกี้นะพี่
ตรงไหนอ่ะคือพี่ซ้ำกันอยู่อ่ะมึงอยู่ตรงไหนต้องพี่อยู่หน้าคุกเลยเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วพี่บังพี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเดิมพี่ ฝั่งที่ผมจอดรถอ่ะ เพื่อนไล่อยู่เพื่อนไล่อยู่
กูด้วยนี่เอ้ยพี่พี่ก๊อตเล่นหน่อยพี่
ไปเลยครับ เข้าในผมจะดูว่า
มึงเอาศพออกไปดิ มีห่อไหมไม่เอาเนี่ย
เอาสบอกเอาสบอกไปเอาสบอกไปเพื่อน
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คนนึง
เคนมิกกี้อยู่ เกตขาวพี่เข้าเราเข้าเกตขาวได้อะอยู่แถวบ้านดูไว้
ออกไปดิออกไปดิออกไปดิออกไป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  เอาศพออกไปเอาศพไป
ไม่ไม่ออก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 มาแล้ว
เคนมิกกี้เราไปทางเกตขาวได้พี่เขาเล่นแถวบ้านดูไว้นะ
พี่กำลังไปทางบ้านดูไว้นะเคสมิกกี้ เพื่อนเรารอดเยอะนะตอนเนี้ย
ผมมาทำผมมาเกตข่าวนะ
โอเค พี่บางอยู่โซนไหนพี่
ดีจีปั๊มดีจี
ผมขับสวนสะพานนี่ไปพี่สวนสะพานหน้าบ้านดูไว้ไป
เฮ้ยมีเคสนึงอยู่หน้าพี่ มีห่อด้วยทางเกตขาว
ใช่เหรอ ไม่เห็นเลยนะย้อนมา
ทำไมจะเข้าเกตใครวะ
ฮอตาม
ฮอตาม
ใช่ไหม ฮอ
รถอะไรไม่รู้ เหมือน exclusive เทาเลย
ใช่เลยใช่ใช่รถมันรถมันรถมันรถคิด
พี่เจอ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  พี่เจอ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  เ
พื่อนเราเพื่อนเรา
สวยพี่พี่สวย
สวยสวยตำรวจสวยมากชนกู
ใหญ่เขาด้วย
เราเขาเจ็บหนักเพื่อนเราเขาเจ็บหนัก
แตก ร่วงไม่
ยัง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 พี่ยังยังยัง
หนีไปหนีไปหนีบหนีบหนีบสวย
น้ำแดงแตก
เอาเอาเอา จับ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 
ตบดิ
จับอีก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 
อะไร
เอาฮอ
เอาเลยเหรอ
ฮอฮอเอาฮอฮอไป
ให้หมอชุบไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องต้องหมอชุบแล้ว
จับเขาจับเขา
หมอชุบแล้วหมอชุบแล้ว
อุ้มหน่อยเปิ้ลเอ้ยเปิ้ลจุ๊บเขาเปิ้ล
จุบ
สวยมากครับเซ็กซี่ครับเซ็กซี่ครับอะไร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 เซ็กซี่มาฮะอะไร อะไรเซ็กซี่มาฮะอะไร
เอาเอาเคสไปหน่อย
รอดสองนะรอดรอดสองรอดสองเฮ้ยรอดหนึ่งหรือรอดสองวะ
ถ้าจะหมดแล้ว
พี่ไมกี้ป่ะน่าน่าจะหมดแล้ว
รถหนึ่งพี่พี่เดอร์
เจอตัวหลุด
สวนสองเลยนะผมสวนสองเลยนะ
กูเจอกูเจอบอลเลอร์ดำปามาเทน่า
กำลังไปครับกำลังไปกำลัง
ย้อนผมกำลังย้อนไป
เอาจีไหมเลย
ยังไม่ต้องกดยังไม่ต้องกด
ขึ้นเขาขึ้นเขาไป
จะจะเข้า gate จะเข้า gate จะจะไป gate จะเข้า gate ศูนย์
ผมย้อน
บอลเลอร์ดำบอลเลอร์ดำ อยู่ที่ gate
ตัวหลุดเขาตัวหลุดเขาเบาเลยด
ทางของ
เกตขาวเกตขาวเกตขาวเอ็กซ์คลูซีฟวิชั่น
หมายหมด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 เลยมึงเรียกเพื่อนมา
โดนโดนกลุ่มใหญ่พี่
ไปกำลังไปกำลัง
ขอขอเบี่ยงขวาแล้วกันนะ
ไม่ถึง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 
ล่วงล่วงพี่ล่วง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 
เฮ้ยเธอ
ไม่เป็นไรพี่ กดได้เพื่อนกดได้กดได้กดได้
ไอ้วอลหนีไปไอ้วอล
จัดการศพเลย
ยังอ่ะพี่หมดยัง
เล่นให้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 
มีใครถือคนเดียวไหม
ชนอย่าชนเขาอย่าชนเขาขอโทษครับขอโทษครับชนยิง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 แล้วชนรถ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 เลยชนรถ ยิงคนหนึ่ง
ยังเคลียร์ยังจะต้องไป
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาแล้วพี่ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว
ยิงไงพี่ยิงแล้วยิงแล้ว
มีคอติต้ากำลังวนไปนะ
ตำรวจเหรอ ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ห่อไม่ได้ห่อไม่ได้ห่อ
มีใครจัดการศพได้ไหมอ่ะมีใครเอาศพไปได้ไหม
มี
มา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 
เคสคนเดียวปะ
กูเอง
ตายพี่สวยพี่
ขอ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 
ให้คนที่
ลงคิมระหว่าง
ลงคิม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 กำลังไปกำลังไปคิม
เส้นที่พี่ขับไปทาง
ไปไม่ทำไม่
ส่วนมาตรงเกณฑ์เลย ตรงเขากังหันเขากังหัน
เขากังหันไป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 
ใกล้ถึง
ใกล้ถึงแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงแล้ว
ถึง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  ที่ตำรวจปั๊มอยู่ใช่ปะ
พี่เจ๊กดจีระหว่างเกตฟ้ากับเกตเขียวเหมือนเดิม
เฮ้ยใครมีศพอย่าเข้าไปนะเว้ย อันนี้รถใครอ่ะ
เขาไล่พี่นะเขาจะเอาขวา
รถเขาปะ
ไอ้เอ็กซ์คลูซีฟเขาปะเนี่ยผ่านเกตมาเนี่ยใช่ปะสีสีฟ้าฟ้าเนี่ยอ่อนๆอ่ะ
อาจจะเป็นเขานะพี่
ไม่น่าใช่ปะ ไม่มีจีฟ้าเลยนะเรามีจีฟ้าเหรอ
วิชั่นวิชั่นเป็นไงบ้างอ่ะ
หรือหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
พี่มิกรอดยังอ่ะ
มันเพิ่งห่อ
รอดแล้วนี่
เพิ่งห่อ
ไอ้มิกก็มีกีไงใช่ปะ
ใช่แล้วเคสพี่ปอยพี่ปอยน่าจะรอดแล้วเพราะว่าแต่เห็นพี่เจ๊กดจีแดง
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ใช่ป่ะวะเคสพี่ปอยไม่ใช่เคสพี่เอ็นดู
เพื่อนเพื่อนโดนไล่เขาจะเอาขัดขวางครับ
ไอ้ผมไอ้ไม่ไม่ห่อกันอ่ะไม่ไม่เอาคนโยนให้คนที่ไม่มีปืนห่อได้เลยที่ผมบอกอ่ะไม่มีไม่มีใครส่งศพเลยเหรอ
ผมดักแชทให้
ตรงนี้มันมีปืนหมดเลยอะพี่มันไม่มีศพเลยไม่มีคนแบบว่า
เอ้าแล้วคนข้างๆอ่ะหมายถึงปืนอ่ะไปส่งให้มันเบิกรถแล้วก็ห่อแล้วก็ไปเลย แต่ไม่เป็นไรรีรีก็ได้ไอ้ปล้นแล้วโยนให้ตำรวจก็ได้
แต่มันมีมันมีเพื่อนบางคนมันห่อไปแล้วนะ
เพื่อนห่อ
เฮ้ยห่อได้ห่อดิห่อได้ห่อเลยห่อได้ห่อเลย เพื่อนเราลุกเกือบหมดแล้ว ต้องต้องห่อสวนแล้ว ตอนแรกผมก็เฮ้ยผมพูด
ผมดักแชทให้แล้วนะใครห่อได้ห่อเลย
ผมให้เพื่อนไปอุ้มให้แป๊บนึงพี่
ผมพูดว่าอะไรวะตอนแรกเฮ้ยผมบอกถูกแล้วนี่ผมบอกให้คนที่มีปืนเอาศพไปให้คนที่มันไม่มีปืนอ่ะไปอุ้มเลยแล้วไปเบิกรถใช่ป่าวะเฮ้ยกูสั่งผิดป่าวะห่อห่อได้ห่อเลยนะห่อได้ห่อเลยนะ
โอเคพี่โอเคพี่กำลังส่งเพื่อนไปห่อแป๊บ
พี่บอกช่วยเพื่อนอย่าเพิ่งห่อเหรอ
คนหนักหน่วงมาก
เฮ้ยแต่ผมบอกให้มันโยนศพไปให้คน
มีห้าคนอยู่แถวตู้หมูมีอะไรให้ช่วยบอก
เออ
เพื่อนดักแชทมาครับ
กลุ่มใหญ่อยู่แถวตู้หมูนะเผื่อจะให้ช่วยอะไร
น่าจะหมด
โอเคโอเค
เดี๋ยวให้เพื่อนไปห่อในตู้หมูนะเพื่อนกำลังไปคนนึง
ได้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  ตอนนี้เขาก็ห่ออยู่นะเราเราเราควรสวนอะ
ผมให้เพื่อนไปห่อแล้ว
พี่พี่
ไอ้มาวินคุมกลุ่มใหญ่ให้อยู่นะ ได้ได้ได้
อุ้มอยู่นะเว้ย
เดี๋ยวผมกูกูกลุ่มใหญ่ให้พี่
ผมกำลังห่อเพิ่มครับพี่บางพี่อุ้มอยู่ใช่ไหมห่อกี่นาทีอะ
ไม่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 ใช่
คุกหน้าคุก
พี่กำลังพาน้องไปห่อ
โอเคโอเคหน้าคุกคืออะไรหน้าคุกคืออะไรอย่าบอกสถานที่อย่างเดียว
แหกคุกมันแหกคุก
แหกคุกพี่
ไปเอาไปเอาเพิ่มนี้เอากลุ่มใหญ่ไปเอาเพิ่มนี้
หน้าคุกเลยหน้าคุกเลย
ลงไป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 
เดี๋ยวถึงเคสเดี๋ยวไปช่วย
มันจะแหกคุก
กดจีไอ้หนมจีกดจี
จีกดจี
จีผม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 
เย้ยเสือกหิวข้าวอีกแป๊บนึงแล้วกัน
พี่ไม้ไม้หมดเลยไม้หมดเลยไม้หมดเลยสามสี่คนเลยสามสี่คนเลยมีแท็กคันนึง
กำลังไปกำลังไปจะถึงแล้ว
ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอาให้ได้นะเว้ยอย่าปล่อยมันกลับบ้านนะเว้ย
ได้ได้ไวไวไว
ไม่ต้องไปช่วยไหมต้องไปช่วยไหม
เจอ
แท็กตก
มามามา
ลนลนแท็ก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 ลน
สวยสวยสวยโตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
ลงมาเล่นลงมาเล่นลงมาเล่น
ขึ้นมาขึ้นมาหมดแล้ว
ลงมาเล่นลงมาเล่น
พอไหมพอไหมพอไหมไม่ไปนะ
ชุบเพื่อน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 
เฮ้ยกลุ่มใหญ่เข้ามานะกลุ่มใหญ่เข้ามานะ
ลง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 
กดจีแดงกดจีแดงกดจีแดงเซนเซกดจีแดงกดกดจีแดงกดจีแดงใครมีศพมึงต้องมานะเว้ยมึงต้องมานะเว้ย
มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
ชุบเพื่อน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 เยอะชุบเพื่อนเยอะ
เอาเพื่อนก่อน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 นะ
ช่วยเพื่อนก่อน
มาเล่นด้วยกัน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 มาเล่นมาเล่นตรงกลางไอ้นี่มาเล่นตรงกลาง
จะได้เล่นปลาได้เล่นปลาล่วงล่วงอีกแล้ว
เปลี่ยนมีดล้วงปืนหน่อยเปลี่ยนมีดไปล้วงปืนคาเมลล้วงปืนคาเมลล้วงปืนคาเมลล้วงปืน
เฮียอะไรควาย
ได้ครับพี่ได้
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเซนเซชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเฮ้ยหม่งกันเกิน
สวยมากสวยมากครับสวยมากสวยมากครับพี่
เอาไว้หน่อยคาเท้าไว้หน่อยเอาศพเพื่อน
ชุบอย่างเดียวมึงชุบอย่างเดียวมึงแย่งชุบมึงไม่ต้องตีแล้วมึงชุบเพื่อนก่อน
ไม่ตายกูไม่ตาย
เฮียตายแล้วไงโอ้ยเฮีย
ปีจัด
คนตายตรงนี้สี่
เฮีย
ชุบอยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่นะชุบอยู่
เพื่อนยิงยิงให้หน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
งงงงสีดำเริ่มเยอะสีดำเริ่มเยอะมึงเริ่มเงียบหรอสีดำเริ่มเยอะแล้วเงียบเริ่มเงียบหรอพวกมึงฮะเริ่มเงียบหรอ
ควายไม่มีตีนเดินไงเหี้ยเป็นง่อยเป็นง่อยอยู่แต่บนรถอ่ะ
ลงมาแล้วครับรูปหล่อ
เป็นไงล่ะรูปหล่อเงียบเลยนะเฮ้ยโทษครับโทษครับโทษครับชนหรือเปล่าเมื่อกี้โทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่โดน
เพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนในดีเซียวเพื่อน
ว้ายเสียงเริ่มเงียบเสียงเริ่มเงียบเว้ยเสียงเริ่มแผ่วเว้ยมึงคาตีมันด้วยคาตีมันด้วยสีดำคาตีมันด้วย xenxei xenxei คาเท้าเล่นด้วยคาเท้าเล่นด้วยได้ศพคาเท้าเล่นด้วย คาเท้าเล่นด้วยน้องคาเท้าเล่นด้วยเริ่มเงียบแล้วเสียงเริ่มหายเสียงเริ่มหายเว้ยเสียงเริ่มแผ่วแล้วเสียงเริ่มแผ่วแล้ว เอ ที ซี เสียงเริ่มแผ่วแล้วโอ้ย เอ ที ซี จะหมดแล้วหมดแล้วหมดกืนกืนกืนแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอ ที ซี เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้วเฮ้ยมึงซ้ำเล็มๆหน่อยเฮ้ยเล็มๆเงียบแล้วเนี่ยเฮ้ย
ทำให้
รับหน่อยเอ้ยเดี๋ยวไปกับพี่นะเดี๋ยวรอบนี้ไปกับพี่นะเลมโอเคไหม ไม่ดื้อนะ
เงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยวพี่ดูแลให้เดี๋ยวพี่บ่อยตีได้พี่ดูแลให้เฮ้ยเริ่มเงียบแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ ที ซี รีเพื่อนหน่อยเร็ว อี ซี เอ ที ซี มึงมีคัดออฟป่ะมึงเอาออกไปไม่ไม่ต้องไม่เอาออกไปคัดออฟเอาออกไปคัดออฟเดี๋ยวเอามาอุ้ม
ได้เลยพี่
เฮ้ยโหลเพื่อนเพื่อนชูเพื่อนด้วยยังไม่จบนะเว้ยยังไม่จบนะเว้ยยังไม่จบนะเว้ย ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบชูเพื่อนด้วยเพื่อนนอนเนี่ยนี่เพื่อน
เฮ้ย ตายวันไหนเนี่ย
พี่ลืมเอาไอดีใส่ช่องว่ะเราเป็นนึงแล้วกัน ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะมันโดนกือแล้วไอ้เหี้ยมันโดนกือแล้วมันโดนกือแล้ว
ไป ไปไปไป
ไอ้เหี้ยเสียงมึงไปไหนวะเมื่อกี้
ตัวเขายืนตัวเขายืน
เพื่อน เสียงยูใสเสียงพอพี่กูลงมาเสียงมึงก็นิ่งไงไอ้เหี้ยพอพี่
ไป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 
ตัวเขายืนตัวเขายืนตัวเขายืน
ถือศพดีถือศพ
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิน้องเลมเรียบร้อยดิผมเองพี่ พี่เลิฟผมเองรอบเนี้ย
เอาเลนไปด้วย
เฮ้ยมึงบอกเพื่อนเขาวอลด้วยยังไม่จบนะเห็นเปล่า มึงกักศพเดกักศพเดมึงกักศพเด เฮ้ยไปกักศพมึงจะถือศพมาเล่นทำไมกักศพเดฮัลโหลทีมงาน กักศพไปหากักศพไปหากักศพ
ถือศพเขาดิถือ
เออ
ถือศพเขาว่างถือศพเขาเลย
ไปถือ
ไอ้เหี้ยตอนตัวเองเยอะเสียงดังอ่ะเอ้ยเพื่อนหาศพหาศพเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราห่อเดี๋ยวเรา
อย่าวางศพอย่างนี้อย่าวางศพอย่างนี้มึงอุ้มเขาดิเฮ้ย
มีมีพี่กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เฮ้ยมีศพมีศพว่างถือศพถือศพพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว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 เต้ใช้ไมโครโฟนเป็นประโยชน์
พอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคนนึงมาช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนเบิร์ดหน่อย
ให้พี่บังเอาไปให้พี่บังเอาไปให้พี่บังเอาไปให้พี่บัง
เฮ้ยมึงหาตัววอลดิตัวไหนมีวอลตัวไหนมีวอล
ถือศพไว้ก่อนมึงเห็นป่ะยังไม่จบเลย
เฮ้ยมึงไปหาตัวจบวอลดิหาวอลดิหาวอลมา
หาวอหาวอ
หาวอหาวอลมาหากู มามามานี่
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วยทีมงานเข้าวอด้วยเข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
เข้าวอมาตรงกูเพื่อนเอาวอมาตรงกูเพื่อน
เข้าวอกันด้วยเข้าวอกันด้วยเข้าวอกันด้วยใครที่เป็นชุดเอ้ยมึงเอาออกไป cut off แล้วมาอุ้มเลย
วอมาตรงกูดิ
วินวินมี cut off ป้าเพื่อนได้ได้ศพคุกมาอีกอะ
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
เอาเราเราเราไม่ส่งอันนี้
นี่ตรงกู
ไม่ส่ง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 เอาเขาไปเอาเขาออกไป cut off แล้วเอามาอุ้ม
มามา
ผมคัดออฟศพ
พี่ประมูลอยู่ไหนพี่
นั่งกับพี่นะพี่
ไปเปล่า
พาเบิร์รถหน่อยดิ
ไอ้เธอ
อยู่นี่พี่อยู่นี่
เธอขอกล่องซ่อมหน่อยดิห้าเก้าสี่
ไม่บัฟแล้วนะเพื่อนหยุดบัฟ
ไม่มีอ่ะต้องต้องไปเอาตู้พี่เราเราไปเจอตู้
ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่หนึ่ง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 กล่องมีถุงห่อกันป้าไม่มีเดี๋ยวไปรวมสลัมก่อนไหม
ไปรวมรวม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวมเบลห่อได้
ไปไปไปรวมเบลสลัม
หมดเลยเพื่อนแล้วเดี๋ยวเรารวมเบลห่อที่
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วมามาถือศพมามาถือศพถือศพให้ครบดิเนี่ยเดี๋ยว
เอาศพหนึ่งทิ้งไว้ให้กูศพหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วขึ้นรถ
เอาไว้ไล่เอาไว้
เร็วอีกเร็วอีกเร็ว
กูโดนอะไรอ่ะกูเป็นอะไรอ่ะ
ลิซ่ารถเราอยู่ไหนวะ
นี่บอกคาตีนนะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยอย่าช้าอย่าช้าเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เซตเซตเดี๋ยวเบล
พี่ผมขอเช็ครถ
สลามไปสลามไอเต้ไปสลาม
เออไปสลัมไปเอ้ยไปสลัมนะไปสลัมนะไปสลัมนะเจอกันสลัมนะเพื่อน
สลัมนะสลัมนะ
เจอกันโซฟาที่รัก
เร็วเร็วไปไปไปสลัมเร็ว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 อย่าช้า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 เร็วเสร็จยัง
ไม่มันต้องไปที่อื่นต้องไปที่อื่น
ไปสลัมนะไปสลัมนะไปสลัมนะ
เฮ้ย
ครับครับครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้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 
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอย่างนี้ไม่น่าเจอแม่งเลย
สลัมสลัม
เตรียมของให้พร้อมด้วยเอาเซตเดียวนะ
cut off เขาดิอยู่ในตัวใช่ปะ cut off อะ
มีมีครับ
cut off มาก่อนอย่าลืม cut off เขาด้วยนะคนที่เป็นชุดคุกอะสิบร้อย cut off มาเป็นแก๊งอื่นหาอีกทีนี้
หลุดเลยอะคัดออฟมาเป็นแก๊งอื่นนะ
เอ้าพี่มาไงเนี่ยพี่อะไรเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ยจีแดง
เดี๋ยวไปดูให้ดูไปดูให้ดูไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้ที่เหลือไปสลัม
ว่าใด
ตรงนี้อีกศพหนึ่งบอกเพื่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครส่งศพแล้วมามาเอาหน่อยมาเอาหน่อยเดี๋ยวกดจีแดงให้
ดักแล้วก่อนให้พี่
ผมผมไปก่อนนะ
นี่ขอแอร์เธอร์เนี่ยมาเอาหน่อยใครมือว่างจากสลัมมาเมาหน่อยเร็วๆเอาศพไปรวมตรงนู้นไปเลยไปเลยเร็ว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 มาเอาคนนึงมีใครว่างปะมือว่างปะในวอ
กำลังไปพี่กำลังไป
มามามา
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ศพผมเหลือ
แจกได้ปะทันปะถ้างั้นอ่ะถ้าน้อยก็บวกได้นะกูว่าแก๊งอื่นมันไม่อุ้มเหรอวะ
ออกตำรวจออกแล้วตำรวจออกแล้วครับพี่ตำรวจออก
โอเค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 รอมาวินรอมาวินมาเอาศพเร็ว
พี่กำลังไปกำลังไป
พี่ผมสั่งเซตของเสร็จแล้วแยกห่อเลยนะ
เออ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  มาวินมึงเหินไปไหนอะ ใช่มึงปะน่ะ
ใครใครอยู่ตรงใครอยู่ตรงสลัมป้าบอกเพื่อน
ฮัลโหลมาวิน
ที่เป็นชุดคุกก่อนนะเว้ย
มาแล้วพี่มาแล้ว
พุ่มหน้าสลัมพุ่มหน้าสลัม
ในพุ่ม ในพุ่ม
เห็นป้าในในพุ่มอะ
มีมีคนนึงนั้นหลุดมา
เพื่อนกดจีแดงตรงแถวพาวนะพี่
โอเคมาให้อยู่นะได้ไหม
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเคลียร์แล้วพี่
โอ้สวยสวยสวยมาเอ้ยไว้หน่อยนะอย่าช้า ช้าแล้ว เอาเพื่อนช้า
มีห่อเนี่ยข้างในนะ
ประตูดิ
เฮ้ยใครห่อไปข้างในอ่ะรีบเอาศพออกนะ
แต่บางคนไม่ได้อยู่บางบางบางคนไม่ได้อยู่ในวอลนะ
ได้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 
เฮ้ยใครใครรีบออกนะห่อแล้วรีบออกเด้อเราตำรวจมานะ
เอานั่งเขาใส่กรอกก่อน
เฮ้ย พี่เองนี่ ไปเถอะ
ไม่มีคู่นั่งเหงาจังเลย
ถูกปะ
ใครไว้เฮีย
มีแต่ไอหัวใจอ่ะ หมดแล้วเหรอให้ไปแล้ว
ให้ปัดก่อนไหมพี่
ปัดเด ปัดเลยเมม เธออะเอรักแชทหน่อยว่าใครอุ้มบวกบวกไหนบวกหนึ่งหน่อย เฮ้ยใครอุ้มเดี๋ยวรอบวกหนึ่งหน่อยนะเดี๋ยวให้เธอเช็คว่ามีกี่กี่ศพ เราบวกไปด้วยนะ สลัม <coughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวตำรวจมานะ
บ้าพี่ก๊อต
อย่าลืมบวกในดักแชทนะเว้ยอันนี้ไม่มีศพเลยเหรอ
มีครับมีครับ
โอเคมีกี่ศพ
มีสองครับ
ค่ะพี่
โอเค
ตอนนี้มีเจ็ด
เอ็กซ์คลูซีฟเป็นใครเนี่ย
ผมผมว่างนะพี่ก๊อต
โอเคมาเป็น
ฝากฝากบนหนึ่งให้เต้ด้วยดิ
คือถ้าคือ
รอรอช่วยแหกคุกมาเป็น
ใช่ใช่ใช่ผมเดี๋ยวผมรอ
รอเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยฮอมาเฮียตัวคาดุมันไอสัตว์
ฮอมีฮอ
ตอนนี้เก้าศพของเรา
บ้านนากาเก่านะ